สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในตำนานผีที่น่าสยดสยองของภาคอีสาน นั่นก็คือ ผีปอบ ผีปอบเป็นภูตผีที่มีชื่อเสียงในฐานะผู้ที่กลืนกินเนื้อของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเขาเป็นมนุษย์ที่เสียชีวิตแล้ว แต่ยังไม่ไปสู่สุคติ หรือในบางกรณีเขาคือคนที่ถูกสาปให้เป็นผีปอบ เรื่องราวของผีปอบนั้นมีหลากหลายเวอร์ชัน แต่วันนี้เราจะเจาะลึกถึงความเป็นมาของผีปอบ และวิธีการที่เขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านอีสาน ตามตำนานเล่าขานกันว่า ผีปอบเกิดจากการที่บุคคลหนึ่งถูกสาปให้กลายเป็นผีปอบ หลังจากตายโดยไม่สมควร ตัวอย่างเช่น มีเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ทำผิดกฎของหมู่บ้าน และถูกสาปให้กลายเป็นผีปอบ ที่คอยหลอกหลอนและทำร้ายผู้อื่น ชายผู้นี้จะลอยตัวอยู่เหนือพื้นดิน และมีลักษณะผอมแห้งจนเห็นกระดูก ผ่านการฝึกเวทมนต์ที่ผิดพลาด และจะต้องใช้วิธีการที่น่าสยดสยองเพื่อหาอาหารที่ต้องการ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในภาคอีสาน ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติในตอนกลางคืน ผีปอบจะออกมาในตอนกลางคืน และพยายามหลอกหลอนชาวบ้าน บางครั้งเขาจะทำให้เกิดเสียงประหลาด หรือก่อให้เกิดความวุ่นวายในหมู่บ้าน เช่น ทำลายข้าวของ หรือทำให้วัวควายเจ็บป่วย ชาวบ้านจะพยายามหาวิธีการที่จะจัดการกับผีปอบ แต่ส่วนใหญ่กลับไม่ประสบผลสำเร็จ เพื่อจัดการกับผีปอบ ชาวบ้านต้องใช้วิธีการหลายอย่าง เช่น การใช้เครื่องราง หรือการประกอบพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ พวกเขาจะทำพิธีกรรมที่เรียกว่า พิธีปิดปอบ ซึ่งประกอบด้วยการใช้เหล็กที่ร้อนจัด หรือการปล่อยเสียงก้องไปในที่มืด เพื่อไล่ผีปอบออกไป วิธีการเหล่านี้มีความเชื่อว่า ช่วยขับไล่ผีปอบ และทำให้มันไม่สามารถกลับมาหลอกหลอนได้ ในบางกรณี ผีปอบจะถูกจัดการสำเร็จ และถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน วิธีการที่ใช้ในการกำจัดผีปอบ มักจะเป็นการใช้พิธีกรรมที่เข้มข้น หรือการทำลายเครื่องรางที่มันถืออยู่ เมื่อผีปอบถูกขับไล่เสร็จ ชาวบ้านจะทำพิธีบูชาผู้ตาย และสวดมนต์เพื่อขอให้เขาไปสู่สุคติอย่างสงบ หลังจากการกำจัดผีปอบ ชาวบ้านจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้านของพวกเขา หมู่บ้านก็จะกลับมาสงบสุขอีกครั้ง และชาวบ้านจะรู้สึกถึงความปลอดภัย แต่ก็ยังคงมีความเคลือบแคลงและความกลัวที่อยู่ในใจของพวกเขา พวกเขาเริ่มระมัดระวังมากขึ้น และให้ความสำคัญกับพิธีกรรมและความเชื่อทางศาสนามากขึ้น ชาวบ้านที่เคยประสบกับผีปอบ มักจะเล่าประสบการณ์ของพวกเขาให้กับคนรุ่นหลังฟัง เรื่องราวเหล่านี้ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการปกป้องตัวเอง และการเคารพความเชื่อดั้งเดิม ชาวบ้านยังคงบอกเล่าเรื่องราวนี้ในยามเย็น หรือในเทศกาลท้องถิ่น เพื่อให้คนรุ่นใหม่เข้าใจ และตระหนักถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้น เรื่องราวของผีปอบไม่เพียงแต่เป็นแค่ตำนานพื้นบ้าน แต่ยังคงสะท้อนถึงความเชื่อและวิถีชีวิตของชาวบ้าน ชาวอีสาน ชาวบ้านใช้ความเชื่อในการปกป้องตนเองจากสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถอธิบายได้ เรื่องราวเหล่านี้ช่วยเตือนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการเคารพและการรักษาความเชื่อในวัฒนธรรมของเรา แม้ว่าผีปอบอาจจะเป็นแค่เรื่องเล่า แต่ความกลัวและการเฝ้าระวังนั้นมีความหมายลึกซึ้งในชีวิตประจำวันของชาวอีสาน